สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมห้องที่คอนโดลุมพินีวิวแจ้งวัฒนะปากเกร็ดนะครับผม คอนโดนี้จะอยู่ตรงข้ามกับเมเจอร์ปากเกร็ดเลย ห้องนี้จะอยู่อาคาร A นะครับ ชั้น เก้า ขนาดห้อง ยี่สิบสาม ตารางเมตรอ่าเป็นห้อง type หนึ่งห้องนอนนะครับ ซึ่งเป็นห้องที่ built-in ทั้งห้องเลยแบบสวยมากๆ เข้ามาจะเจอกับตัวโซนห้องนั่งเล่นนะครับ ก็จะมีโซฟานะครับที่ด้านล่างเนี่ยจะเป็นลิ้นชักนะครับ สามารถเก็บของได้ด้วย แล้วก็มีโต๊ะทำงานพร้อมเก้าอี้ ด้านหลังก็จะ built-in ชั้นวางของให้นะครับผม ถัดมานะครับทางฝั่งขวามือตอนเข้ามานะครับจะ built-in ชั้นวางทีวีนะครับ แล้วก็มีทีวี สามสิบสอง นิ้วให้หนึ่งเครื่องด้วย พร้อมกับ built-in ชั้นวางของสวยๆเลย ในส่วนของห้องนอนนะครับผมก็จะมีกระจกฉากกั้นนะครับ เป็นแบบ สาม บานสไลด์กั้นระหว่างห้องนอนและห้องนั่งเล่น มีที่นอนไซส์ ห้า ฟุตพร้อมฟูกนะครับ แล้วก็ตัวหัวเตียงเนี่ยก็จะ built-in มีติดไฟให้ด้วยครับ มีสวิตช์เปิดปิด ฝั่งท้ายเตียงเนี่ยก็จะ built-in เป็นกระจกแล้วก็เป็นที่เก็บของนะครับผม พร้อมกับมีตัวชั้นวางของเล็กๆตรงนี้ด้วย ฝั่งนี้ก็จะเป็นตู้เสื้อผ้านะครับ พร้อมกับแอร์มิตซูหนึ่งเครื่องในห้องนอนนะครับผม ในส่วนของครัวจะมีเคาน์เตอร์ครัว ซิงค์ล้างจาน ตู้เย็นหนึ่งตู้ แล้วก็มีโต๊ะทานข้าว built-in พร้อมเก้าอี้สองตัวนะครับ แล้วก็ติดไฟตรงจุดนี้ให้ด้วยพร้อมกับ built-in ชั้นวางของให้ตามนี้เลยครับ ระเบียงห้องนะครับผมจะเป็นแดดช่วงเช้าวิวห้าแยกปากเกร็ดอาจจะเห็นรถไฟฟ้าสายสีชมพูด้วยนะครับ วิวฝั่งนี้ก็จะโปร่งโล่งสบายมากๆเลยครับผม แล้วก็ตรงระเบียงก็จะมีราวตากผ้าให้นะครับผมห้องน้ำก็จะเป็นสุขภัณฑ์ไซส์มาตรฐานที่โครงการให้มาเลย ตัวอ่างล้างหน้าก็จะเป็นเคาน์เตอร์ยาวอย่างนี้เลย ชักโครกแล้วก็จะมีเครื่องทำน้ำอุ่นให้หนึ่งเครื่องนะครับผม คอนโดลุมพินีวิวแจ้งวัฒนะปากเกร็ดนะครับ อาคาร A ชั้น เก้า ขนาดห้อง ยี่สิบสาม ตารางเมตร built-in ทั้งห้อง ปล่อยเช่าเดือนละ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้น ใครสนใจอยากจะขอนัดชมห้องจริง สามารถติดต่อได้นะครับ ตามเบอร์โทรหรือ ไอ ดี นี้ที่ผมลงไว้ใต้คลิปได้เลย สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตรีวิวห้องไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามและรับชม ขอบคุณมากๆ สวัสดีครับผม